ท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆจากต่างโรงเรียนทุกคนนะครับกับผมนะครับนายเทิดศักดิ์เจริญเจ้าสุกุลนะครับ
ค่ะดิฉันนางสาวจัญญวัฒน์เกษมโสภณพานิชค่ะ
ครับพวกเราสองคนนะครับ ก็เป็นตัวแทนจากโรงเรียนขุนยวมวิทยาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ก็พวกเราสองคนนะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ ความก้าวหน้าโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ ขนมอาลัวนมถั่วลายเสือนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้มานั่งพูดคุยกันนะครับ ก็คืออาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำเรานะครับ ต่างๆ นานานะครับ ก็ให้คำแนะนำในเรื่องของอัตราส่วนนะครับ น้ำกับนมแล้วก็การเทสนมต่างๆนะครับ ความก้าวหน้าในการดำเนินงานของเรานะครับ ก็คือเราได้ปรับแก้ไขนะครับ วิธีการทดลองของเรานะครับ โดยขั้นตอนที่1นะครับ เราได้ไปศึกษานะครับ การผลิตน้ำนมนะครับ ถั่วลายเสือ แล้วก็เราก็ได้ทดสอบคุณภาพทางเคมีอีกด้วยครับ โดยเราได้ศึกษานะครับ อัตรานมถั่วนะครับ ต่อน้ำนะครับ ในอัตราส่วนนะครับ1:1นะครับ1:2 1:3 แล้วก็2:3นะครับ โดยเราพบว่าอัตรานม ถั่วต่อน้ำนะครับ ในอัตราส่วน1:1นะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันหนืดเกินไปนะครับ มันจะให้ความรู้สึกกับพุดดิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ มันไม่สามารถใช้ได้นะครับ เราก็ไปศึกษานะครับ วิธีการทำนมถั่วลายเสือนะครับ เราก็ได้ทำนมทั้งหมด4สูตรด้วยกันนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำของเรานะครับ ผลการทดลองที่เราได้ก็คือเราจะได้นมถั่วลายเสือนะครับ ในอัตราส่วนต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้ นมทั้ง4สูตรนะคะ เราจะทำการทดสอบคุณภาพทางเคมีค่ะ โดยการทดสอบปฏิกิริยาการฟอกจางสีโดยการหยดไอโอดีนลงไปค่ะ หากสีของสารมีการจางลงผลของการทดสอบก็จะได้ว่าสารนั้น เป็นไขมันชนิดไม่อิ่มตัวค่ะ โดยอ้างอิงวิธีการทดลองจากหนังสือเคมีเล่ม 5 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ขั้นตอนการทดสอบคุณภาพทางเคมีนะคะ เราจะใช้นมแต่ละสูตรค่ะจำนวนปริมาณ 5 ml ค่ะ หยดลงใน หลอดทดลองขนาดกลางค่ะ จากนั้น หยดไอโอดีนลงไป 20 หยดค่ะ เขย่าให้ นมกับไอโอดีนเข้ากันค่ะ แล้วก็สังเกตสีค่ะ จากนั้นทิ้งไว้อีก 5 นาทีค่ะ แล้วก็สังเกตสีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผลการทดลองนะคะ หลอดที่1นะคะ จาก ทางซ้ายมือค่ะ จะเป็นกะทิค่ะ เราหยดไปเราหยดสารละลายไอโอดีนเข้าไปนะคะ จะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ หลอดที่2นะคะ คือนมอัตราส่วน1:1ค่ะ หลอดที่3นมอัตราส่วน1:2หลอดที่4นมอัตราส่วน1:3และหลอดที่5นะคะ จะเป็นนมอัตราส่วน2:3ค่ะ โดยหลอดทดลองที่2 ถึง 5นะคะ จะได้ สีม่วงม่วงดำค่ะ พอทิ้งไว้5นาทีนะคะ นมของเราก็จะเป็นสีจางลงค่ะ สรุปได้ว่านมของเรานะคะ เป็นไขมันไม่อิ่มตัวค่ะ แล้วก็ในนมของเรานะคะ ยังมีคาร์โบไฮเดรตค่ะ
ครับงานที่เราจะดำเนินงานต่อไปนะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ เราจะนำ อัตรานมส่วนต่างๆ ที่เราได้มานะครับ เราจะมาทำเป็นขนมอาลัวนมถั่วลายเสือนะครับ หลังจากที่เราได้ขนมอาลัวของเรานะครับ เราก็จะนำไปทดสอบ <coughs> นะครับ โดย ใช้กลุ่มตัวอย่างนะครับ ก็คือเราจะไปทดสอบกับ เพศโดยแยกเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะครับ เพศหญิงก็ 15 คนนะครับ แล้วก็เพศชาย 15 คนนะครับ โดยเราจะทดสอบโดยวิธี 7 point นะครับ Hedonic Scale นะครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่าง QR code ของเรานะครับ ที่เราจะหลังจากที่เราให้เขากลุ่มตัวอย่างของเรานะครับ ทดสอบแล้ว เราก็จะให้เขาประเมินความพอใจของ ขนมอาลัวถั่วลายเสือของเรานะครับ
ค่ะจากนั้นเราจะทดสอบหาปริมาณโปรตีนด้วยวิธีไบยูเรตค่ะ โดยการหยดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จำนวน 10 หยดค่ะ จากนั้นหยดสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตอีก 10 หยดค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงสีของสารละลายค่ะ โดยหลอดที่1นะคะ จะเป็นนมถั่วค่ะ ของแต่ละสูตรค่ะ หลอดที่2นะคะ จะเป็นขนมอาลัวที่ยังไม่ได้กวนค่ะ และหลอดที่3นะคะ จะเป็นขนมอาลัวที่อบแห้งแล้วค่ะ โดยแต่ละสูตรค่ะ เราจะทำซ้ำกันเป็น3ครั้งค่ะ 4นะคะ เราจะทำรูปเล่มของโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับเราสองคนก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับคณะอาจารย์ทุกท่านมีอะไรจะ ให้ คำแนะนำบ้างครับผม
โอเคครับเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ท่านอื่นก่อนเลยฮะมีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำอะไรไหมครับ present เร็วมากเลย
present เร็วมากเมื่อกี้แวะไปเข้าห้องน้ำมาแวบเดียวเอาเสร็จแล้วเหรอ เร็วแท้
<laughs>
อันนี้รูปที่โชว์อยู่ตอนเนี้ยค่ะทำอลัวออกมาเป็นลักษณะนี้เลยหรือเปล่าคะหรือว่า ยังไง
ใช่ครับเป็นแม่พิมพ์ของมันเลยครับ
โอเคเก๋มาก
ครับผม
ยอดกลุ่มนี้จำได้ว่าคราวที่แล้วเคย คอมเมนต์หรือว่าถามไปว่าตอนวิเคราะห์ไบยูเลตนี่คือจะเทียบยังไงใช่ไหมว่ามีปริมาณโปรตีนมากหรือน้อยยังไง นี่ขอเมื่อกี้ขออีกสักทีได้ไหมคะเปิดไปสไลด์หน้าที่เป็นหลอดทดลอง อ๋อเลยเลย โอเค
เราจะเทียบอันความเข้มของสีค่ะ
เทียบความเข้มของสีเนาะแล้วเราจะรายงานผลยังไงอะเข้มมากเข้มน้อยเข้มเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
สี
ความเข้มของหนูหนูเทียบยังไงคะมันมีสเกลไหมหรือยังไงเอ่ย อ่ะสมมติหนูบอก เข้มอ่ะหนูจะรายงานยังไงเข้มมากมากของหนูกับมากของอาจารย์เออเราอาจจะมากไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเออ เข้มเบอร์หนึ่งสองสามสี่อ่ะเราใช้อะไรเป็นตัววัดอะไรเงี้ยเป็นห่วงเฉยๆเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเวลารายงานผลอะไรเงี้ยมันต้องคือ universal คือหมายถึงว่า เรากับเขาเข้าใจตรงกันใช่ไหมคะคนอ่านกับคนเขียนอะไรเงี้ยอืมอ่ะ10%
ครับ
20%อะไรเงี้ย อืมอาจารย์บอมว่าไงดีคะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยเพราะว่าจริงๆสีอะพูดยากมากเลยเพราะมันไม่ได้บอกปริมาณเนาะมันบอกแค่เชิงคุณภาพว่า
อืม
มันมีหรือไม่มี ซึ่งการที่บอกว่าสีเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนมันก็ ระบุชัดเจนมากไม่ได้ครับจริงๆอาจจะต้องมีการคำนวณไหมอันเนี้ยอันนี้อยากให้รายงานออกมาเป็นตัวเลขมากกว่าครับเพราะว่าจริงๆอาจารย์มองว่าน่าจะคำนวณออกมาได้เนี่ยในเมื่อเราใช้นมถั่วกี่กรัมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับใช้สารละลายอันนี้ลงไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับลองไปหาดูวิธีการคำนวณเนาะคร่าวๆของไอ้ การวัดโปรตีนด้วยวิธีไบยูเลตอะครับ
หรือ
โอเคครับผม
หรือถ้าสมมุติว่าเราจะใช้การอ่านแปลผลจากค่าสีแทนเงี้ยค่ะอาจารย์บอมเออเรา พอทำเป็นแถบสีเทียบได้ไหมอ่ะคล้ายๆแบบของ ตัวอะไรอ่ะกระดาษลิตมัสอะไรเงี้ยเช่นสมมุติถ้าเป็นโทนประมาณนี้จะมีโปรตีนอยู่20%อาจจะเป็นช่วงกว้างๆก็ได้สิบยี่
ถ้างั้นมันต้องมี standard นะครับอาจารย์พิมพ์มันต้องมี standard ก่อนเช่นสมมุติว่าปริมาณ2กรัมอย่างเงี้ยของโปรตีนสีมันจะออกมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
ศูนย์ 20 อืม ประมาณมันก็จะเป็นงานยากขึ้นไปอีกว่า
ใช่มันจะเป็นงานยากขึ้นไปอีกอย่าง pH เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วที่ว่าสีนี้เปลี่ยนเป็นสีนี้เปลี่ยนเป็นสีนี้อยู่ใน
อืม
range นี้ถูกไหมฮะแต่อย่างเนี้ยมันบอกไม่ได้เนื่องจากว่าไอ้ตัวโปรตีนจากนมถั่วนี่มันก็ไม่ universal ด้วย
หรืออาจจะ หา standard ตัวอื่นมาก็จะเป็นความวุ่นวายอีกเนาะ
วุ่นวายอีกใช่ครับ
มันก็ต้องเลือกว่าคำนวณน่าจะง่ายกับชีวิตมากกว่า
ใช่นั่นนะถึงมันจะยากนิดนึงแต่ก็คิดว่าน่าจะรายงานออกมาได้เป็นวิทยาศาสตร์ดีกว่า
อืม โอเค
รายงานสีอย่างเมื่อกี้ครับลองย้อนกลับไปที่หลอดทดลอง วิธีเช็คไขมันไม่อิ่มตัวครับที่สีมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหมฮะหยด20หยดปกติเนี่ยใช้ไอโอดีน มันเป็นการวัด คุณเขาเรียกอะไรครับ ค่าคุณภาพว่า สกรีนว่ามันมีคาร์โบไฮเดรตมากน้อยแค่ไหนอย่างนี้โดยปกติเนาะเขาจะใช้ไอโอดีนอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นวิธี indirect ที่ว่าเราเอามาฟอกจาง เพื่อจะดูว่าตัวอย่างเราเป็นไขมันไม่อิ่มตัวอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นซึ่งเวลาเราสรุปผลการทดลองนะครับหรืออภิปรายผลเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ชัดเจนเลยว่าไอ้สีของหลอด2 ถึง 5ที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันเป็นไขมันอิ่มตัวด้วยซ้ำจริงๆที่มันเปลี่ยนไปมันอาจจะเป็นเพราะว่าปริมาณของคาร์โบไฮเดรตในถั่ว ของถั่วลายเสือที่มีเป็นปริมาณมากหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องลองหาแหล่งอ้างอิงเนาะ
ครับผม
มา support ข้อมูลของเราเพราะว่าอาจารย์คิดว่าถ้าเกิดว่าไปรายงานอย่างนี้อาจารย์คนอื่นต้องถามแน่เลยว่าปกติไอโอดีนมันใช้ทดสอบคาร์โบไฮเดรตนี่ใช้ทดสอบแป้ง แต่ทำไมเลือกที่จะมาใช้ทดสอบ ไขมันแทนอย่างเงี้ยครับ นี้เดี๋ยวเราต้องเตรียมคำตอบเลยนะแล้วก็
ครับผม
เขาเรียกอะไรอะข้อมูลเนาะมา support มันเป็นวิธีการตรวจแบบทางอ้อมได้อย่างไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
จริงๆตรงนี้เป็น point ใหญ่มากเลยเห็นไหมเวลาเปลี่ยน5นาทีเปลี่ยนสีแล้วซึ่งจริง ไอตัวหลอดที่4เนี่ยเปลี่ยนไปแทบจะเป็นสีขาวเลยอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
แต่ผลมันก็โอเคนะอาจารย์มองว่าผลมันโอเคครับไม่ได้กระโดดหรือไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพียงแค่ว่าต้องตอบให้ได้ว่าไอ้สีที่มันจางไปนั่นน่ะ เราจะ assume หรือจะสรุปออกมาได้ยังไงว่าให้มันเป็นไขมันไม่อิ่มตัวที่เราหา แค่นั้นเอง
ครับผม
เป็นข้อมูลที่เรามา
ครับ
support แล้วก็ตอบคำถามให้ได้
โอเคครับ
อันนี้เราได้วัดค่าอื่นอะไรอีกบ้างไหมครับ หมายถึงเราได้เริ่มทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนอกจากที่เรารายงานผลวันนี้แล้วฮะที่
ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำต่อถูกไหมครับ อาจารย์อ้อมมีอะไรเสริมไหมฮะ อาจารย์อ้อมมีไอเดียหรือมีแนวความคิด
คือแบบ อันนี้ discuss กันเนาะอันนี้คือคุยกัน
ใช่ครับมัน discuss ครับ
หลายเนื่องจากว่าหลายๆโรงเรียนอะการหาอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ในการทดสอบพวกแบบโปรตีนไขมันคาร์โบเนี่ยมันยากมากเลยเนาะ มันเป็นวิธี ที่มันไม่ใช่ตัวเลขอะแต่มันใช้การดูสีที่มันเป็นการคาดคะเนอะ
อืม
เออมัน
ครับผม
เราจะทำยังไงดีที่มันไม่ได้เป็นปัญหาแค่โรงเรียนนี้นะปัญหาโรงเรียนอื่นก็เป็นอย่างเมื่อเช้าที่อ้อดูก็เป็นเหมือนกันที่แบบเอาถั่วมาทำบราวนี่อะก็ต้องไปหาโปรตีนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่สามารถแปลผลออกมาเป็นค่าตัวเลขที่พี่พิมพ์บอกว่ามัน universal ที่แบบใครเข้ามาแล้วมันเห็นแล้วมันเข้าใจได้ง่ายเนาะ แต่อันนี้มัน
อาจจะเป็นเพราะด้วยที่ว่าตอนมัธยมปลายอย่างเงี้ยเขาอาจจะทำให้แค่รู้ว่า
เออ อืมอืม
การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ถือว่ามีหรือไม่มีไงครับแต่พอมา
อืม
ที่มันจะต้องรายงานเป็นวิทย์ในเชิงที่ว่ามันต้องเอามาเข้ามาประกวดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
การบอกแค่สีอ่ะมันอาจจะยังไม่เพียงพอมันต้องระบุไปเลยว่า มันมีปริมาณหรือไม่มี
เท่าไหร่เนี่ยใช่ไหม
ซึ่งเข้าใจนะว่าเพราะว่าอย่างโรงเรียนก็มันก็หาอุปกรณ์ยากเนาะซึ่งจะตรวจออกไปให้ได้ปริมาณเป๊ะๆเลยมันต้องส่งตรวจเงี้ยฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นคอส ในการที่จะต้องใช้เยอะอีก
อย่างนี้ไปขอการสนับสนุนจากมหาลัยใกล้เคียงได้ไหมคะ
อันนี้ยังไม่ได้สอบถามนะครับ
จริงๆมันก็ทำได้นะครับคุณหนึ่งครับแต่ด้วยที่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าเขาจะเอาเขาเรียกอะไรอะ available ให้ได้ขนาดไหนนะครับ เพราะอย่างบางมหาลัยเขาก็ยังมีศูนย์ทดสอบของเขาอยู่เหมือนกันซึ่งคิดว่าเขาน่าจะ ให้ นำตัวอย่างเข้าไปทดสอบกับเขามากกว่าอย่างเงี้ยฮะ อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมหาลัยในเครือข่ายหรืออะไรเงี้ยอาจจะทำหนังสือไปขอความอนุเคราะห์ได้เป็นครั้งคราวแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคิวของที่นู่นเขาอยู่ดีฮะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เราสรุปได้ละว่าไอ้นมถั่ว จริงๆหลอดที่4เนาะหลอดที่4หลอดที่4นี่อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ1เดี๋ยวนะ
1 ต่อ 3 ค่ะ
1 ต่อ 3ครับผม
1 ต่อ 3เนาะ1 ต่อ 3ตั้งแต่1 ต่อ 3เป็นต้นไปเนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะโอเคนะในการเอานมถั่วเนี่ยไปทำไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ ถ้าเราเบสออน ผลการวิเคราะห์ค่าเคมีเนาะ ว่าทำไมเราถึงคัดเลือกสูตร1 ต่อ 3อย่างเงี้ยครับหรือ2 ต่อ 3เนื่องจากมันคุณค่าทางโภชนาการและก็มีไขมันไม่อิ่มตัวสูงกว่าอื่นๆอะไรเงี้ยครับอันนี้อาจจะต้องมาดูกันอีกที แต่จากดูแล้วก็1 ต่อ 3น่าจะโอเคในการนำไปผลิต เดี๋ยวอาจารย์ขอดูสไลด์ถัดไปหน่อยฮะ โอเค ไปตรงที่หน้าไบยูเลตแป๊บนึงครับไอ้ที่เราเป็นหลอดไบยูเลตอ่ะ ตรงนี้ตรง process อะครับอาจารย์อ้อกับอาจารย์พิมพ์มองว่าไงฮะ มันต้องปรับตรงไหนไหมฮะในการเช็ค ซึ่งคิดว่าหยดลงไปแล้ว test ดูสีของสารละลายแล้วมันรู้สึกว่า มันไม่น่า
ตรงบันทึกผลนี้ใช่ไหมคะบันทึกผลนี้
ใช่ครับมันบันทึกยังไง
นี่ เด็กเด็กๆบันทึกเป็นยังไงลูกเป็นคำพูดใช่ไหม สีเข้มสีอ่อนนี้หรือเปล่าหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
มันมีวิธีวัด ไหม
ซึ่งก็จะไปตายแน่ตอนที่โดนคำถามนะครับว่าอย่างที่พี่พิมพ์บอก
เออกลัวกลัวตรงนี้เหมือนกัน
เข้มไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเข้มอาจารย์เข้มอาจารย์พิมพ์เข้มอาจารย์อ้ออย่างเงี้ยไม่เท่ากันเลย ทำยังไงดีตรงไบยูเลต ซึ่งมันก็ จริงๆมันเป็นวิธีเช็คโปรตีนเบื้องต้นที่ง่ายที่สุดแล้วแต่ มันกลับกลายเป็นว่ารายงานผลออกมาให้เป็นตัวเลขไม่ได้เนี่ย
อืม
นี่เดี๋ยวต้องเอาปัญหานี้ไปหารือตอนประชุมปิดหรือเปล่าเนี่ย คิดว่าหลายโรงเรียนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆหาโปรตีนในแลบนี่ก็ยากอยู่แล้วนะ
ยากใช้เวลาอยู่ครับเป็นวันเลย
ที่กลั่นนะเนาะกลั่นนั่นกลั่นนี่กลั่นกดกันอะไรไม่รู้
ใช่ค่ะ มันซับ complex นิดนึง อืม
เขาไม่สมบูรณ์ก็จบแล้วฮะผิดตั้งแต่แรกแล้วอีกเนี้ย
มันคงต้องคุยในกลุ่มใหญ่แล้วแหละเผื่อท่านอื่นจะมีไอเดียว่าเราจะ
มีไอเดียจะได้มาปรับให้
จัดการประเด็นนี้ยังไงดี
ได้
แต่อันนี้หนูเทียบเอามาจากมาตรฐานในหนังสือที่หนูเรียนใช่ไหมคะ
เนี่ย
ตอนหนูเรียนหนูก็ report เป็นการอ่านค่าใช่ไหม อ่าน
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่าในที่นี้หมายถึงว่า
จะเป็น
บรรยายอ่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อาจารย์ก็ลืมแล้วด้วยในตอนเรียน <laughs> เขารายงานยังไง
เออใช่ใช่ มันเป็นมาตรฐานใช่ไหมลูก
ครับ ว่าที่เรียนคือ
ให้เราสีสี
เราจะดูสี
สีแล้วก็
ถ้าบอก
คือจริงๆขั้นตอนอะ methodology อะไรต่างๆอะมันโอเคแหละฮะมันก็รายงานค่าหรือการวิเคราะห์เป็นวิทย์อยู่แหละ แล้วก็ตอนแรกๆมาเลยที่ขุนยวมนำเสนอ pain point ก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่าทำไมถึงเลือกนมถั่วลายเสือมาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยที่ว่าตอนนี้มันมาติดปัญหาตรงที่ว่าการรายงานผลของเราเนี่ย มันอาจจะยังไม่ชัดเจนแค่นั้นเอง ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ลองปรึกษากันก่อนเนาะว่ามันจะทำไงเพราะว่า ว่าจะให้มันรายงานออกมาเพราะว่าการรายงานค่าสีอย่างเดียวมันไม่น่าจะ strong พอฮะ และไอ้ตรง sensory อะครับที่เราทำ QR code ขึ้นมานั่นน่ะเราได้วางแผนวางรูปแบบquestionnaire หรือว่าเขาเรียกอะไรนะกระดาษคำถามหรืออะไรต่างๆหรือยังฮะ ว่าเราจะต้อง เช็คอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่มีเวลาสแกนตอนนี้
ครับ
อืม
อันนี้ QR code จริงเลยหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ เราวางการวัดไว้กี่อันนะครับ เช่นเราตรวจอะไรบ้าง ในคำถามอะครับจริงๆน่าจะมีไอตัวไฟล์กระดาษคำถามขึ้นมาเนาะ ยัง
มีสีค่ะแล้วก็รสชาติ แป๊บ แป๊บหนึ่งนะคะ
อย่างเมื่อกี้ปลายวิทยาคารก็เป็นการจำแนกแบบโหตั้งแต่เพศตั้งแต่อายุ อาชีพเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยแบบ แจกแจงความถี่ได้ดีพอสมควรเลย
มีค่ะแล้วก็
เรา
เรามี
มีเพศมีอาชีพค่ะแล้วก็มีอายุค่ะ ก็ รสชาติสีกลิ่น เนื้อสัมผัสแล้วก็ความชอบโดยรวมค่ะ ก็ให้ข้อเสนอแนะ
โอเค
ครบนะ <chuckles>
ก็ครบนะไอ้จริงๆปกติขนมอาลัวมันเป็นมันไหมครับอาจารย์อ้อ มันจะมีความเป็นเขาเรียก
ขนมอะไร
oiliness ไหมฮะ oiliness อย่างเงี้ย
มีนิดนึงแต่มันจะมีความเป็นแป้งเนาะ เป็นแป้งมากกว่า
มันกะทิไหมอ่ะ
นั่นสิเราเพิ่มตรงนี้ได้ไหมเพิ่ม เขาเรียกนะพารามิเตอร์ตรงนี้เข้าไปอันหนึ่งได้ไหมเพราะว่าบางทีตอนที่มันกะทิแต่พอเราใช้นมถั่วลายเสือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มันอย่างนั้นนะฮะ
อืมได้ค่ะ
ลองเพิ่มความเขาเรียกความ
ความ
เขาเรียกเขาใช้คำว่าอะไรภาษาไทยเดี๋ยว oiliness ความ ชุ่ม น้ำมันเหรอฮะ
เออความเออใช่ใช่ก็ความ
ใช้คำนี้ไปก่อนนะครับ
มันอะนะ
ลองจดไว้ก่อนเนาะความชุ่มน้ำมันนะครับ
ไม่ถามรสชาติหนูอาจจะเป็นรสหวานก็ได้เพราะหนูมีรสชาติเดียวเนาะ
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไปหาภาษาไทยให้อีกที
ค่
ครับผม
รสชาติเป็นรสตีไปเลยครับว่าเป็นรสหวาน
ะ
นี้เดี๋ยว ของขุนยวมนี่แต่น่าจะต้องลองทำถูกไหมเอานมไปทำตอนนี้ยังเป็นการเขาเรียกการวัด
อันนี้อันนี้หนูทำชิมกี่ตัวอย่างคะ
คอน
ก็เดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้กดสแกน
อืม
QR code หนู
ตัวอย่าง
ไม่ถึงไม่ถึง
เดียวขนมอร่อย นะสี่
สี่สาม
สามตัวค่ะ
อ๋อ อันนี้เทียบกับตัว
สามตัว
control ด้วยใช่ไหมคะตัวที่เป็นกะทิด้วยใช่ปะ
ยังค่ะ
อืมถ้าเทียบด้วยก็ดีเนาะเพราะว่าของเรามันน่าจะมีผลตรงความมันอะไรเงี้ย เราถึงเพิ่ม attribute ขึ้นมาอีกหนึ่งอันเนาะ
ใช่มันจะเป็นช่วยตอบให้งานเราได้สตรองมากขึ้นนะฮะ
อืม
ก็ตอนชิมเทียบก็คือเอาไอ้ตัว control เนาะที่ว่าเป็นกะทิล้วนๆนะครับที่ทำสูตรปกติอะชิมเทียบกับไอ้ถั่วลายเสือ อัตราส่วนที่เราคัดเลือกมาละ เทียบคู่กันไปเลยนะครับจะได้ดูว่าเราจะต้องปรับตรงไหนได้อีกเนาะให้มัน ตอบโจทย์กับผู้บริโภคได้มากที่สุดอย่างเงี้ยฮะ
เอาหลุดหรือเปล่า
สาวเรียนไปแล้ว โอเคครับผมสำหรับผมมีประมาณนี้ครับอาจารย์ท่านอื่นมีเสริมไหมครับหรือว่าคุณหนึ่งมีมุมมองอะไรที่แบบอยากจะให้เด็ก ปรับบ้างไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ <laughs>
เนื่องจากตอนนี้ก็คือเหมือนเด็กยังแค่อยู่ในการวิเคราะห์เบื้องต้นของวัตถุดิบที่จะเอาไปทำขนมอาลัวเนาะเพราะเวลาทำออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คุณภาพก็จะเช็คคล้ายๆกันอยู่แล้วครับแล้วก็มันแค่มีเพิ่มเสริมตรงไอ้ตรงเซนซอรี่ขึ้นมาแค่นั้นเอง อันนี้จริงๆไม่น่าห่วงมากเท่าไหร่คิดว่าคุณจิ๊บน่าจะมองภาพ จากที่เคยทำงานมาอยู่แล้วนะครับ น่าจะเขาเรียกอะไรอะ ได้ผลวิ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะได้ผลวิเคราะห์แล้วก็ลอง discuss กันดูอีกทีว่ามันจะต้องปรับตรงไหนได้บ้างรายงานผลอะไรได้บ้าง หรือบางอันอาจจะเอาไปแค่ support ผลการทดลองอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวลองดูฮะ พี่พิมมีอะไรเสริมไหมครับ
น้องไม่มีแล้วค่ะครบถ้วนค่ะ
แต่ตัวถั่วเขาน่ารักเนาะ เออรู้เลยว่าโอ้อร่อยจากถั่ว
<laughs> เป็น signature ฮะ
น่ารักจริง หนูทำพิมพ์เองเหรอคะ
เอา
อันสั่งเอาค่ะ
ล้อสั่งทำเหรอเออสวยสวยน่ารักด้วย
ทำเป็นสีสีไหมอ่ะหรือว่าสีธรรมชาติอย่างเดียวค่ะ
สีธรรมชาติอย่างเดียว
เราแบ่งสี
เพราะอาลัวจริงๆมันมีหลายสีเนาะ
เราสามารถใส่สีได้ครับ
โอเค
อันนี้ขนาดมันประมาณไหนครับนิ้วก้อยได้ไหมนิ้วก้อยนิ้วชี้ ยังไงอะ นิ้วโป้ง
อ่า
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่อยู่ค่ะ
นิ้วโป้ง
โอ้โหนิ้วโป้งข้อนึงเลยเหรอลูก
อ๋อใหญ่ โอ้นิ้วโป้เลยเหรอเออ ปกติอันรัวทั่วไปก็เป็นหยดน้ำก็ใหญ่อยู่เนาะก็ใหญ่อยู่
อ่า
คืออันนี้มันเป็นฝาหนึ่งแต่หนูเอามาวางซ้อนกันใช่ไหมคะ หรือว่ามันเป็นแบบชิ้นเดียว
มันเป็นชิ้นเดียวอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วเราผ่าครึ่งเหรอฮะ หรือว่ายังไงอ่ะ
ไม่ผ่าค่ะแล้วก็ แบ่งสีของเปลือกกับสีของเนื้อนะคะแล้วก็ค่อยใส่ไปทีละส่วน ใช่ค่ะ
อ๋อตอนแรกอาจารย์นึกว่ามันเป็นครึ่งครึ่งแล้วก็มาประกบวาง
ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับ
สุดยอดเลย
มีความพิถีพิถัน
เหมือนเหมือนจริงเหมือนเลยอ่ะ
งานละเอียดงานละเอียด
เออเออ
งานละเอียด
โอ้ใส่ทำสองรอบขายเลยนะคะ เชียร์ให้ทำขาย
ส่งมาทางนี้ก่อน
น่ารักดี
อาจารย์จิ๊บน่าจะวางแผนไว้ทำขายอยู่แล้วฮะดูแล้วเนี่ย
<laughs>
โอเค กลุ่มนี้ถ่ายรูปไหมคะพี่หนึ่ง
โอเคครับ
ถ่ายรูปนะคะ หมดแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะ เดี๋ยวช่วย stop share ให้นิดนึงค่ะ